สะเทือนขวัญพระเอกวัยรุ่นชื่อดังเมื่อหมอกสลาย รถคว่ำไฟคลอกดำเป็นตอตะโกตายเคียงคู่คนพิเศษใกล้จุดที่เก๋บุญพิทักษ์ตายก่อนหน้า วงการมายาช็อกอีกครั้งเมื่อดาราลูกครึ่งดาวรุ่งจอห์นดีแลน ของค่ายกันตนาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์พลิกคว่ำหลายตลบเกิดเพลิงไหม้รถยนต์คลอกพร้อมผู้กำกับส่วนตัวทิ้งละครดังเจ็ดสีเรื่องเมื่อหมอกสลายที่กำลังเรตติ้งพุ่งแรง ติดอันดับฮิตทางโทรทัศน์และประกบดารารุ่นพี่หลายคนที่เพิ่งออกอากาศไปไม่นานกลายเป็นผลกระทบที่ขาดดารานำแสดงไปอย่างไม่มีวันกลับส่งท้ายเงาราหูอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ฆ่าชีวิตดาราชายชื่อดังอีกรายเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครคาดฝันมาก่อนโดยเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ร้อยตำรวจเอกวงศาจุลวานิช ร้อยเวรสถานีตำรวจทางหลวงสอง กองกำกับการสามชลบุรีได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำและเกิดเพลิงไหม้อย่างรวดเร็วตรงบริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาแหลมฉบังถนนสุขุมวิทกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหมู่สองตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ภายหลังได้รับแจ้งแล้วจึงรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพบรถเก๋งยี่ห้อปอร์เช่สีเทาหมายเลขทะเบียนหอนกฮูกเจ็ดสามแปดเจ็ดกทมจอดขวางอยู่กลางถนนขาออกไปตามเส้นทางพัทยามีแสงเพลิงลุกไหม้ทั่วทั้งคันสภาพรถพังยับจนต้องช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงอยู่เป็นเวลานานกว่าจะสงบเมื่อเพลิงสงบราบคาบแล้วตำรวจจึงเข้าตรวจสอบพบศพชายสองคนถูกไฟคลอกจนร่างกายดำเป็นตอตะโกอยู่ด้านหน้ารถ ตรวจพบหลักฐานระบุในสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารทหารไทยสาขาพระรามสี่ มีเงินฝากจำนวนสิบล้านบาทและสมุดเงินฝากของธนาคารกรุงเทพไม่ทราบสาขามีเงินฝากจำนวน สี่หมื่น บาทปรากฏชื่อเจ้าของคือนายสำคัญสังขวานิชกรรมการผู้จัดการบริษัทเซ็นเตอร์ไนน์ตั้งอยู่ในซอยศูนย์วิจัยถนนเพชรบุรีตัดใหม่กรุงเทพมหานครส่วนอีกศพหนึ่งนั่งอยู่ตรงด้านหน้าคนขับเป็นชายสวมเสื้อยืด นุ่งกางเกงยีนทราบชื่อในเวลาต่อมาว่า นายจอห์นดีแลนโพสเตอร์เวทดาราวัยรุ่นและนายแบบชื่อดัง ในวงการบันเทิงเมืองไทย ซึ่งกำลังแสดงนำในละครเรื่อง เมื่อหมอกสลาย ที่กำลังมาแรงในทีวีช่องเจ็ดสีนอกจากนี้ยังพบภาพถ่ายดาราอีกหลายคนถูกไฟไหม้ไปบางส่วน จึงเก็บเอกสารทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานในเบื้องต้นและได้มอบศพให้กับหน่วยกู้ภัย จัดการส่งไปไว้ที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาเพื่อชันสูตรโดยละเอียดอีกครั้งและเก็บไว้รอญาติมารับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป จากการสอบสวนได้ความว่ารถปอร์เช่คันดังกล่าวผู้ที่ทำหน้าที่คนขับ วิ่งมาจากพัทยาเพื่อมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพครั้นเมื่อถึงหลักกิโลเมตรดังกล่าว ยางหลังเกิดระเบิดเสียงดังสนั่นเป็นเหตุให้รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วเสียหลัก วิ่งข้ามเลนกลางพลิกคว่ำหลายตลบและเกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงโดยทั้งสองคน มีสายรัดนิรภัยติดอยู่ กลายเป็นเหตุให้เสียชีวิตเพราะไฟไหม้ลุกท่วมดังกล่าวและในคืนวันเดียวกันตำรวจได้แจ้งเรื่องไปยังผู้เกี่ยวข้องกับผู้ตายทั้งสองซึ่งมีทั้งคนในวงการบันเทิงตลอดจนบิดาของนายจอห์นดีแลน ว่าบุตรชายเสียชีวิตแล้ว ทุกคนถึงกับตะลึงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคล้ายๆกับดารารุ่นพี่หลายคนที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในลักษณะเดียวกันตามที่เป็นข่าวไปแล้วในขณะเดียวกันบิดาของนายจอห์นดีแลน และเพื่อนดาราที่ใกล้ชิดรีบรุดไปยังโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาจนแน่นโรงพยาบาล เพื่อรอรับศพไปบำเพ็ญกุศล ซึ่งในเบื้องต้นคาดว่าจะนำศพทั้งสองมาที่โรงพยาบาลตำรวจสถาบันนิติเวชเพื่อทำภาพเชิงซ้อนแต่ปรากฏว่าบิดาของนายจอห์นดีแลน ไม่ติดใจเอาความใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากเป็นอุบัติเหตุ เหตุที่เกิดขึ้นเอง สำหรับประวัติของนายจอห์นดีแลนวัย สิบเจ็ด ปีเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษเดินเข้าสู่วงการมายาโดยเป็นนายแบบมาก่อนตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีเริ่มถ่ายภาพแฟชั่นที่มีคนรู้จักมากคือชุดโฆษณาฟิล์มสีฟูจิและที่ประชาชนรู้จักมากที่สุดคือภาพโฆษณาชุดโคโลนเอเวอร์เซนต์ต่อมาได้รับการทาบทามเล่นหนังเรื่องแรกคือกองร้อยของโคลิเซียมฟิล์มแล้วมาแสดงนำในเรื่องสติแตกของบริษัทไฟสตาร์ทั้งที่ยังมีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่ง ที่กำลังรอเข้าโรงฉาย คือเรื่อง Goodbye Summer ด้วยแต่จอห์นดีแลนยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นกลับพุ่งแรงยิ่งขึ้นอีก เมื่อช่องเจ็ดสีโดยคุณแดงสุรางเปรมปรีเห็นบุคลิกลักษณะเด่นจึงชักชวนและมอบหมายให้เป็นพระเอกนำแสดงในเรื่องเมื่อหมอกสลายของกันตนาภาพยนตร์ที่ออกอากาศ ต่อจากเรื่องผู้ชายไม้ประดับโดยได้รับบทแสดงคู่กับเต๋าสโรชาวาทิตพันธ์ซึ่งการเสียชีวิตของจอห์นดีแลนในครั้งนี้การถ่ายทำละครเรื่องนี้ต้องหยุดชะงักไปชั่วคราวเพราะต้องหาดาราเข้ามาเปลี่ยนใหม่ ส่วนทางด้านพจน์อานนท์นักปั้นดาราชายหญิงเข้าสู่วงการบันเทิงได้ทราบข่าวถึงกับนิ่งอึ้งและมีน้ำตาคลอเบ้าเมื่อเด็กที่ตนปั้นมากับมือเสียชีวิตลงทั้งยังเปิดเผยว่ารู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชั้นแรกตนไม่เชื่อแต่ได้รับการยืนยันตนจึงรู้สึกสับสนมากในขณะนี้เพราะจอห์นดีแลนเป็นบุคคลที่มีอุปนิสัยดีคนหนึ่งไม่น่ามาด่วนจากไปแบบรวดเร็วเช่นนี้ขอเวลาตั้งสติก่อนแล้วค่อยคิดว่าจะทำอะไรต่อไป พจน์อานนท์นักปั้นฝีมือทองยังกล่าวเสริมอีกว่าตนไม่ทราบเช่นกันว่าทำไมจอห์นเดินทางไปพัทยาบ่อย และระยะหลังๆจอห์นสนิทสนมกับนายสำคัญอย่างมากมักจะเดินทางไปด้วยกันเสมอ และนายสำคัญ เป็นเจ้าของรถปอร์เช่คันดังกล่าวด้วยนักปั้นมือทองได้พูดถึงความผูกพันกับจอห์นว่า มีกันมาเป็นเวลานานแล้วขณะนั้นเจอกันที่สวนสยาม จอห์นกำลังเรียนอยู่ชั้นม สี่ ตนเห็นรูปร่างหน้าตาเหมาะสมจึงชักชวนให้ก้าวเข้ามาสู่วงการแสดงและตนจะเดินทางไปร่วมงานศพด้วยส่วนดาราสาวคู่พระคู่นาง เต๋าสโรชาวาทิตพันธ์เมื่อทราบข่าวการสูญเสียจอห์นดีแลนถึงกับหลั่งน้ำตาทันที โดยข่าวนี้พจน์อานนท์เป็นคนแจ้งให้ทราบเต๋าเผยว่ารู้สึกคล้ายสูญเสียอะไรไปสักอย่างในชีวิตและตนเองไม่นึกว่าจอห์นจะเสียชีวิตในลักษณะนี้เหมือนกับรุ่นพี่หลายคนที่ประสบอุบัติเหตุเต๋าสโรชาดาราสาวยังเปิดเผยอีกว่าตนกับจอห์นดีแลน ได้เล่นละครในเรื่องเมื่อหมอกสลาย ซึ่งการถ่ายทำไปได้เพียง ห้าหก ตอนเท่านั้น ยังเหลืออีกสิบกว่าตอนขณะนี้ยังไม่ทราบว่าผู้บริหารช่องเจ็ดกับกันตนาจะดำเนินการอย่างไรต่อตนบอกได้เพียงอย่างเดียวว่า รู้สึกสลดใจ และเกิดความสะเทือนใจไปอย่างมาก นางเอกสาวยังกล่าวต่อไปอีกว่า พบกันครั้งสุดท้ายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาระหว่างการถ่ายทำละครที่มีบทใกล้ชิดโดยมีการพูดเล่นกันตลอดเวลาไม่ปรากฏมีลางสังหรณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนจากกันรู้ว่าจะมีการถ่ายทำละครอีกทั้งนี้มีใบนัดไปพบกันที่น้ำตกไทรโยคน้อยโดยบริษัทกันตนาเป็นผู้นัดแม้เวลานี้ยังสับสนอยู่และยังไม่สามารถทำใจได้ดาราสาวกล่าวด้วยน้ำเสียงสะอื้น สำหรับจอห์นดีแลนเคยเปิดเผยประวัติของตนเองว่าพ่อเป็นชาวอังกฤษ และยังอยากอพยพครอบครัวมีแม่น้องสาวน้องชายไปอยู่ที่อังกฤษแต่ต้องรอให้พ่อทำธุรกิจแล้วเสร็จถึงจะไปและเมื่อทุกคนไปอยู่ที่โน่นแล้วจอห์นดีแลน ก็จะเดินทางไปอยู่ด้วยเพราะเคยอยู่ในอังกฤษเมื่อสมัยเด็กๆ จอห์นดีแลน ยังพูดกับคนใกล้ชิดเสมอว่าตลอดระยะเวลาสองปีที่อยู่ในวงการได้พบประสบการณ์ที่หลากหลายหากอยู่ข้างนอกจะไม่มีวันล่วงรู้ นั่นคือโลกของมายา ในชีวิตส่วนตัวแล้ว จอห์นเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่เที่ยวกลางคืนจะเป็นบางครั้งเท่านั้นเวลาส่วนใหญ่จะออกกำลังกายเล่นกีฬาแต่สองปีที่เข้ามาในวงการบันเทิงพอมีเงินก็ซื้อรถยนต์ยี่ห้อ Honda Civic คันหนึ่ง และกำลังเก็บเงินไว้ซื้อบ้านหลังหนึ่ง ที่มีบริเวณเป็นส่วนตัว นอกจากนี้จอห์นดีแลนยังเปิดอกพูดอีกว่าตนเองมีความเชื่อในโหราศาสตร์กำลังศึกษาจากน้าชาย จะคอยเช็คดูดวงของตนเสมอ แต่ไม่เอาดวงไปให้ใครดูเพราะอาจจะเอาไปทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง ที่ไม่เป็นผลดีแก่ตนเองจอห์นดีแลนเผยอีกว่า เคยถูกชักชวนไปร้องเพลงตามดารารุ่นพี่และรุ่นน้องอีกหลายคนที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนี้แต่จอห์นดีแลนเองยังไม่คิดตกลงใจ เพราะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายด้าน ว่าตนเองจะเหมาะสมหรือไม่กับงานร้องเพลงแต่ด้านส่วนตัวแล้วอยากทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่าแต่คงไม่ใช่เวลานี้ เพราะอย่างน้อยเราต้องสร้างฐานะความแข็งแรงของตนเอง ให้มีความพร้อมในทุกด้านก่อนนั่นจะสามารถทำอะไรได้ดีที่สุด หากทำผิดพลาดไป หรือตัดสินใจเร็วไปตนเองจะเป็นฝ่ายเสียหายสำหรับชื่อจอห์นดีแลนนั้นไม่ใช่ชื่อจริงชื่อเดิมคือนายนิรันดร์โปสเตอร์เวทมีบ้านพักจริงๆอยู่หลังวัดโพธิ์สัมพันธ์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีมีรูปร่างหน้าตาดีคนหนึ่งจึงมีคนมาติดต่อไปถ่ายแบบอยู่เสมอจนกระทั่งก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงในเวลาต่อมา นายนฤทธิ์สิงห์เสนีเพื่อนของจอห์นดีแลนกล่าวว่าหลังจอห์นดีแลนเริ่มเข้าสู่วงการดารา และมีชื่อเสียงขึ้นตามลำดับจอห์นดีแลนได้ขอย้ายตนเองไปอยู่คอนโดตามลำพังย่านถนนศรีอยุธยาและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาการติดต่อกันก็ห่างเหินออกไปเพราะจอห์นดีแลนเป็นพิธีกรลุ้นข้ามโลกและมีภารกิจต้องเดินทางไปต่างประเทศนานๆครั้งจึงจะโทรศัพท์พูดคุยกันจากเหตุการณ์ที่จอห์นดีแลนเสียชีวิตลงในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของคืนวันเกิดเหตุมีคนในวงการบันเทิงโทรศัพท์เข้ามาสอบถามตนมากมายจนตนต้องรับโทรศัพท์ตลอดทั้งคืนแรกๆตนไม่เชื่อว่าเป็นจอห์นดีแลนแต่หน่วยกู้ภัยของเมืองชลบุรีโทรศัพท์เข้ามายืนยันว่าใช่จอห์นดีแลนอย่างแน่นอนนายนฤทธิ์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่ารถปอร์เช่ที่เกิดอุบัติเหตุจนพลิกคว่ำเป็นเหตุให้จอห์นดีแลนเสียชีวิตนั้นขณะนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นรถของใครกันแน่และผู้ที่เสียชีวิตด้วยกันนั้นตนก็ไม่รู้จักว่าเป็นใครธรรมดาแล้วจอห์นดีแลนจะใช้รถฮอนด้าสีตะกั่วเป็นรถประจำตัวและเป็นคนไม่ชอบขับรถเร็ว ตนจึงไม่เชื่อตามที่มีโทรศัพท์เข้ามาบอกตั้งแต่แรก ซึ่งจากการตรวจสอบอย่างละเอียดของตำรวจพบว่ายางล้อหน้าและหลังระเบิดทั้งคู่โดยเฉพาะล้อหลังขวา หลุดกระเด็นออกมาจากตัวรถกระจกรอบรถทุกบานแตกละเอียดไม่มีชิ้นดี ท้ายรถยุบไปบรรจบกับหน้ารถจนเกิดประกายไฟถูกถังน้ำมันลุกไหม้ท่วมย่างสดคนทั้งสองที่นั่งอยู่ภายในรถทันทีซึ่งนายสำคัญและจอห์นดีแลนถูกเพลิงเผาตั้งแต่ช่วงปลายเท้าจดศีรษะ มือหงิกงอในลักษณะพยายามหาทางหนีก่อนหมดสติและถูกไฟเผาทั้งเป็นชาวบ้านที่อยู่บริเวณที่เกิดเหตุกล่าวว่ารถปอร์เช่ของจอห์นดีแลนขับมาด้วยความเร็วแข่งมากับรถยนต์คันหนึ่งที่วิ่งอยู่ข้างหน้าด้วยความเร็วเช่นกันในช่วงนั้นเองรถยนต์คันหน้าเกิดเหยียบเบรกอย่างกระทันหันรถของจอห์นดีแลนจึงต้องหักหลบเป็นเหตุให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในร่องน้ำกลางถนนกระดอนขึ้นมาจอดอยู่อีกฟากของถนนและเกิดเสียงยางระเบิดออกมาเป็นระยะก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ ส่วนรถคันที่ขับแข่งกันมาตั้งแต่แรกได้เร่งเครื่องยนต์หลบหนีไปในความมืดโดยที่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รายงานข่าวเพิ่มเติมเข้ามาอีกว่าที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาซึ่งหน่วยกู้ภัยนำศพของคนทั้งสองไปเพื่อชันสูตรในเบื้องต้น ได้มีนายพิชากรแช่มช้อย เพื่อนของดาราหนุ่มทราบข่าวเดินทางไปเยี่ยมแต่ไม่มีโอกาสได้เห็นศพต้องรอให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอนุญาตก่อน ตลอดเวลาที่นั่งรออยู่ในนั้นนายพิชากรมีท่าทีเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่ามันรวดเร็วมาก จนไม่สามารถรับได้เพราะจอห์นดีแลนเคยพูดกับตนว่าถ้าเขาตายหรือเป็นอะไรไปไม่ต้องห่วงคล้ายกับว่าจะเป็นลางสังหรณ์อะไรทำนองนั้น แต่เวลานั้น ตนไม่สนใจกับคำพูดดังกล่าวแต่เมื่อมาเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นรู้สึกใจหายกับอนาคตของจอห์นดีแลนที่ยังไปอีกไกลมากในวงการบันเทิงเมืองไทยเพราะเป็นคนที่มีอุปนิสัยดีเชื่อฟังทุกคน สำหรับการเสียชีวิตของจอห์นดีแลนในครั้งนี้ อยู่บนถนนสายเดียวกับที่เก๋บุญพิทักษ์จิตกระจ่าง ดาราสาวชื่อดัง นางเอกละครทีวีเรื่องเพลิงบุญ เคยประสบอุบัติเหตุมาแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขณะนั่งรถพร้อมด้วยแฟนหนุ่มน้องชาย ซึ่งภายหลังน้องชายได้เสียชีวิตไปอีกคน และได้ทำพิธีทางศาสนาคริสต์และฝังไว้ที่วัดพระหฤทัยดาราสมุทรอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีที่สำคัญก็คือจอห์นดีแลนนั้นประสบอุบัติเหตุห่างจากจุดที่เก๋บุญพิทักษ์ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นและเสียชีวิตในถนนฝั่งเดียวกันด้วยจึงนับว่าถนนสายมรณะสายนี้เป็นถนนที่ดาราสาวและดาราหนุ่มที่กำลังก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในวงการบันเทิงเอาชีวิตมาทิ้งไปแล้วถึงสองศพในเวลาเพียงไม่นานนัก หลังจากที่จอห์นดีแลนเสียชีวิตไปไม่นานในที่สุดทางช่องเจ็ดสีและบริษัทกันตนาได้ร่วมกันปรึกษาหารือเกี่ยวกับตัวดาราคนใหม่ทันทีและในที่สุดก็พบพระเอกวัยรุ่นคนหนึ่งเป็นลูกครึ่งที่มีใบหน้าหวานเช่นเดียวกับจอห์นดีแลนคือแอนดริวเกล็กสัน และคนนี้เองที่เป็นเพื่อนสนิทของจอห์นดีแลนเข้ามาแสดงแทนในเรื่องเมื่อหมอกสลาย นี่คือเรื่องราวของดาราอีกดวงหนึ่งที่ร่วงไปอย่างน่าสลดใจ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ